สวัสดีค่ะ ปลัดขวัญนะคะ วันนี้ขวัญมีเคสมาเล่านะคะ ได้รับอนุญาตจากเจ้าของเคสเรียบร้อยแล้ว เป็นเคสคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะ ไปจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมมานะคะ ตั้งแต่น้องเนี่ยอายุน้อยๆเลย เพราะว่าเนื่องจากว่าพ่อแม่ของน้องจริงๆอ่ะเสียชีวิตนะคะ และด้วยความที่คุณแม่เป็นสาวโสดนะคะ แล้วก็มีศักดิ์เป็นญาตินะ แล้วก็ไม่มีลูกของตัวเองเลยนะคะ ก็ทำดำเนินการเรื่องการจดทะเบียนรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยเลย ได้น้องสองคนมาเป็นลูกโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะ วันเวลาผ่านไปคุณแม่ก็ส่งเสียเลี้ยงดูนะคะ น้องส่งไปเรียนเมืองนอกนะคะ จนน้องจบการศึกษา และคราวนี้น้องก็แยกออกไปไปมีครอบครัวนะคะ โดยที่ไม่เคยให้ความสนใจคุณแม่ที่ส่งเสียเลี้ยงดูมา ไม่เคยมาดูแลนะคะ ไม่เคยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบเหมือนกับหายสาบสูญไป ไม่เหมือนเป็นคนไม่รู้จักกันเลยนะคะ แล้วซึ่งตอนนี้คุณแม่ท่านนี้อายุมากแล้ว อายุเอ่อเจ็ดสิบกว่าแล้วนะคะ ก็เริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ จนขนาดนี้นะคะ ก็ถึงแจ้งไปก็ไม่ได้รับการตอบกลับมา คราวนี้คุณแม่ก็เลยอยู่ในความดูแลของน้องสาวของตัวเองนะคะ คอยอ่าพาไปหาหมอนะคะ พาไปทานข้าว ดูแลเรื่องอาหารการกินนะคะ การ ดำเนินชีวิตต่างๆนะคะ แต่เนื่องจากว่าคุณแม่เนี่ย เอ่อเป็นคนที่มีทรัพย์สินด้วยนะคะ คุณแม่ก็เลยเกิดความกังวลใจว่า เอ่อถ้าวันหนึ่งนะคุณแม่จากไปนะคะ น้องสาวที่ น้องสาวแท้ๆนะคะ แต่ว่าเป็นทายาทลำดับที่สองจะไม่ได้อะไรจากคุณแม่เลย <laughs> เนื่องจากว่า เอ่อบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายนะคะ จะเป็นทายาทอันดับหนึ่งแทนเนื่องจากคุณแม่ไม่มีคู่สมรสแล้วก็ไม่มีลูกจริงๆอะนะ อ่า บุตรโดยชอบด้วยกฎหมายโดยการจดทะเบียนรับบุตรบุญธรรมเนี่ยค่ะ ก็จะถูกยกขึ้นมากลายเป็นทายาทลำดับที่หนึ่ง คุณแม่ก็เลยเกิดความไม่สบายใจนะคะ คิดว่าคนที่ ควรจะได้รับสิ่งดีๆจากคุณแม่ต่อจากนี้ไปเนี่ยควรจะเป็นน้องสาวคนนี้ แล้วทำอย่างไร ข้อแรกที่คุณแม่คิดก็คือ เอ๊ะ หรือว่าเราจะไปจดทะเบียนรับ ยกเลิกการรับบุตรบุญธรรมดี แต่นั่นคือ ทาง บุตรบุญธรรมทั้งสองอ่ะจะต้องมา เซ็นยินยอมด้วย แต่เนื่องจากว่าตอนนี้น้องทั้งสองคนอยู่ต่างประเทศนะคะ ไม่สามารถเดินทางมาทำเช่นนั้นได้นะคะ แล้วน้องก็คงไม่ยอมด้วย <laughs> นะคะ แล้วก็ สองอาจจะเป็นฟ้องศาลนะคะ ใช้คำสั่งศาลแทนการยกเลิกบุตรบุญธรรม แล้วก็สามก็คือสิ่งที่คุณแม่กังวลใจก็คือน้องทั้งสองคนเนี่ยจะได้รับมรดกของคุณแม่ไป ซึ่งคุณแม่ก็ไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นแล้ว อยากให้สิ่งดีๆกับน้องสาวที่ดูแลท่านมากกว่า ดังนั้นสิ่งที่คุณแม่ตัดสินใจก็คือการ อ่ะยกเลิกการตัดทายาทนะคะจากกองมรดก สิ่งที่ทำนี้ก็คือไม่ได้ยากนะคะ ไปที่สำนักงานเขตฝ่ายปกครองนะคะ ขอจดอขอจดทะเบียนตัดทายาทนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมไปก็คือบัตรประชาชน ทะเบียนบ้านพยานสองคน ในเนื้อหาก็จะระบุค่ะว่าหลังจากที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย มรดกของข้าพเจ้าทั้งปวงเนี่ยขอตัดใครออกบ้างนะคะ น้องสองคนนี้ก็มีรายชื่ออยู่ในรายการตัดทายาทเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็สบายใจมากขึ้นนะคะ เพราะว่าในเมื่อน้องบอกว่า คุณแม่ควรจะมีชีวิตอยู่ได้นะคะด้วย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 ตัวเอง <laughs> ดังนั้นก็เลยอ่ะก็ในเมื่อมีคนดูแลคุณแม่นะคะ สิ่งที่คุณแม่เห็นว่าสมควรก็คือคนที่ดูแลคุณแม่นะคะ อย่างน้อยเขาก็จะได้มีขวัญกำลังใจอีกก้อนหนึ่งนะคะในการทำดี ก็คือที่เคยได้ยินกันว่าตัดออกจากกองมรดกนะมีจริงๆนะคะ ก็คือเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือทำหนังสือขอตัดทายาทได้นะคะ พอทำเสร็จเรียบร้อยเสร็จก็เอาไปถือไว้ได้เลย ก็สามารถจะยืนยันได้ณวันที่เสียชีวิตนะคะ ว่าต่อให้เขามาขอรับมรดกนะคะทำหนังสือตัดทายาทเรียบร้อยแล้ว แม้คุณจะเป็นทายาทโดยธรรมก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกอะไรแล้วนะคะ ถ้าคิดว่าข้อมูลเป็นประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ขวัญด้วยนะคะ ขวัญมี สาม ช่องทางค่ะเพจ Paladbok นะคะ YouTube Paladbok TikTok Paladbok ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะคะ เพื่อว่าจะได้ค้นหาง่ายนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ